พระไม่บอกกับผมอยู่ว่าเพิ่นบ่ลงฉันครับ
หลวงปู่ใจกลับมาวัดไป
บ่ได้มาค่ะ โรงบาล
ฮะ
สั่งออกอยู่แต่ว่าขออยู่อีกจักหน่อยก่อน ให้แข็งแรงอยู่ค่ะหลวงปู่
เอาสั่งออกคือบ่ออก
สั่งออกเมื่อวานนี่ล่ะลูกหลานว่าคันออกมานี่ก็ อันนั้นอันนี้ให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนพะนะว่า ขออยู่
อยู่วัดก็แข็งแรงคือกันตัว
ลูกหลานมาเฝ้าหลาย สิเห็นเพิ่นเว้าหลายล่ะ
โชคดีตัวเขาสั่งออกมา ดังเตียงก็เจ้าก็ พอพักฟื้นได้ก็มาที่วัด สบาย แต่ผู้ไม่ออกก็เจ้าไปเมื่อวานก็มีแต่อยากมาที่วัด <coughs> ปากบ่ได้ แต่เมื่อที่วัดถึงปากบ่ได้ เขาก็ ให้สายยางให้ยาให้นั่นให้นี่ไปวัดบ่ได้กินหยังเพิ่นว่า มันถอดสายยางออกแล้วบ่ได้กินหยังเพิ่นว่า <coughs> เอาธรรมะมาแปล บังคับให้อยู่ มันไปวัดสิตายสิว่าสันติ อยู่โรงพยาบาลจังบ่ตาย สิว่าสันติ ผิดธรรมบ่ผิดพระวินัยแต่ผิดธรรม บังคับให้อยู่ ผิดธรรม คือบ่อยากให้ตายเอามา ใส่ออกซิเจนไว้ใส่นั่นใส่นี่ไว้ นั่นก็แปลว่าบังคับให้อยู่เด้ นั่นเอาตามโลกีเขาเจ้าเป็นสั้นแล้ว ปล่อยให้อยู่ซื่อๆปล่อยให้ตายซื่อๆจังไดมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองบ่เบิ่งบ่แล บ่ไปหาหมอเป็นตัว <coughs> ทั้งที่เขาเจ้ามันอ้างเตียงว่าให้คนอื่นซะกันตามประเทศนอกเขาเจ้า บ่เคยรักษาเด้60 ปีขึ้นไปเขาเจ้าบ่รักษาเด้ <coughs> อยู่ต่อไปสิตายอยู่วันตัว โดยเฉพาะตั้งประเทศกันอยู่ต่อไปเมื่อหนึ่งรายจ่ายแต่ใดบัดนี้ ค่าหมอค่าบ้าน ไปเบิ่งไปแลเขาเจ้ารับผิดชอบ แต่ว่าการตายแล้วสำบายบ่ได้ใส่ใจอิหยัง นั่น คนเฮาบ่มักสำบาย คนเฮามักยาก ถ้ายากแล้วเขาว่าให้ไปไปก็ยากน้ำหมออีกแทนที่จะไปรักษาผู้อื่นรักษาแต่ผู้เก่า <coughs> มันยากละธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายากสามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ มันทำใจบ่ได้ก็ไปว่าธรรมดาเป็นคนธรรมดาอยู่คือเก่านั่นแหละ <coughs> ต้องทำใจให้ได้ตัว <coughs> นั่นหมายว่าเบิ่งใจเบิ่งใจบ่เบิ่งใจอยู่นี่ละ อยู่ใกล้ๆหมอนี่ละ หมอก็ตายเป็นคือกัน ทรมานต่อไปอีกเด้เอาธรรมะมาแปลมื้อหนึ่งก็ทรมานมื้อหนึ่งสองมื้อก็ทรมานสองมื้อ <coughs> บ่ถือคำของพระพุทธเจ้าได้เด้ รักษาอยู่แต่สมควรจะไปแล้วก็ปล่อยก็เจ้าไป นั่นนี่บ่ปล่อย น่วงไว้ <coughs> อยู่ต่อไปเพราะเหตุบุญอีกจักมื้อนะ อยู่ต่อไปเพราะเหตุบุญอีกจักปีนะเป็นตัว <coughs> เหตุตัวใดเหตุอิ่มเหตุพอแล้วก็ <coughs> แล้วนั่นตัวรักษาไว้เพราะธาตุขันธ์เมื่อเวลาถึงเวลาอันควรก็ปล่อยไปตามเรื่อง ไปหาออกซิเจนมาเป่าไว้หายพระหายไว้ <laughs> ผิดธรรมของพระพุทธเจ้า บ่ผิดพระวินัยแต่ผิดธรรม เตือนภาวนาว่าบ่แม่นโตกูดินน้ำลมไฟไปเผาถิ่มซะ นั่น ก็บ่ได้คือกัน ไปโดดน้ำตายซะ บ่ได้คือกัน นั่นแหละคำของพระเจ้ารักษาเอาไว้เวลาเท่าเวลาควรของสังขารตัว ไปเดี๋ยวออกวันสมพรรษาเราก็เลงนั่นตัว แล้ววันนุ่มพนามีคนอดนอนว่า นางไฟอดนอนบ่ล่ะ
พ่อแม่บ่มาสิไปวัดตะแหลวว่าซั่นว่ามันชวนไปวัดตะแหลวมื้อเช้า
เอ้ มันจะมีพิธีงานอยู่บนตัว มันไปคารวะ
แม่นไปจั่งซั้นล่ะ
รักษาเอาไว้ตัวตั้งสัตว์ไว้ใกล้จะออกพรรษาผู้ใดบ่เว้าบ่จาผู้ใด อดหลับอดนอนโอ้ย ฝนหนึ่งบ่ตกยังสนุกเดินจงกรมตัว มันได้ก็เฮ็ดแปลนได้หมด สิแล้วท่านออกพรรษาบ่ล่ะ ชุ่มประตูไหม กลุ่มไหมจัดระเบียบกลุ่มใหม่มา ทุกคนทุกคนไหม มาหุ่มกันเฮ็ดมิตร โยมบ้านอื่นผุน โยมท้องบอกดาวที่มาเฮ็ดอยู่หัน ตั้งแป้นขึ้นแล้วก็บ่ทันเอาขึ้นอุ้ยพูดสักบักลอก พกไม้หุ่มน้ำ ป้ายมันนั่น เซ่เป็นไดก็บ่เบิ่งบ่แล ไอ้ตะพระมาเฮ็ดให้หมด ไปเราน้ำบ้านแต่นี่เป็น <laughs> ว้ากัน มีงมมีงานคือตะเกาใครแน่ดอกอยู่ซื่อๆนี่ไหม ว่ากันไปเฮ็ดยังไงจังคำมือคำเว้น เกี่ยไม้ขึ้นน้ำสายมันจังน้อยฝนตกมากลมพัดพังทับบ้านทับซองบ่ สายไฟยังมันนุ่งตุ้งนั่งซะหรอ เชี่ยไม้ขึ้นพันอีกหนักเข้าไปอีก เทศบาลก็จะค้นบุ รับทำงานสมัครอบต.จะค้นบุอบต.ผู้ที่เบิกรถเบิกล่าก็มีแต่ อาสาสมัครแต่นี่บัด เจ้าหน้าที่เฮ็ดไว้ผมมาเบิ่งไปหาพวกอาสาสมัครคนนี้บัด <laughs> มาเบิกรถเบิกล่ามาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อาสาสมัคร นั่นแรงศรัทธาอาสาสมัคร ได้ผ่าพันข้อของนายหลวงคนนี้ เจ้าหน้าที่แต่งไว้จะเฮ็ดหยังบัด งบประมาณเอามาใส่ ปลูกต้นไม้ไว้เอาต้นมันสิตาย ให้มันตายดูๆของบมาเฮ็ดไหม <coughs> โอ้ยบ่มีความสุขหรอก <coughs> รถก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกก็มีกกท่านย้อนกับใบ อุ้มไม้อุ้มตอกบังป้ายบังหยังเขาเมิด บังป้ายก็ล่มเซ่ไปทั่วทีบทั่วแดน ไม่เพิ่นให้มากก็บ่อึด เพิ่นเอาขนมากก็บ่อึด นำมาเฮ็ดประโยชน์เพิ่นก็ให้อยู่ แผ่นปีกใหญ่ๆก็บ่อึด ความสุขอยู่กับเล่นกับเพลิดกับเพื่อนไปแค่นั้น จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน นั่นอัปมาเดรสัมปเดธาติขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน จากว่าประโยชน์ตนให้ตั้งใด ประโยชน์ท่านคือส่วนร่วม ในน้ำบ้านนั่นบ้านนี่เมืองนั่นเมืองนี่อำเภอนั่นอำเภอนี่จังหวัดนั่นจังหวัดนี่ เอาอย่างเป็นสัญลักษณ์ของบ้านของอำเภอ ของจังหวัดบุบัน บ่มีการพัฒนาทางใจ ไปพัฒนาทางโลกเล่นนักไปทางโลกเลยหลงไปเรื่องมักง่าย นั่นแหละคำของพระเจ้ามักง่ายขี่ไก่ทาง เหตุหยังก็บ่ได้ ค่อยตะงบค่อยตะงบ ตะกี้ตะก้อนถนนหนทางผู้จักถม วันใดหลุบบอกเตือนกันไปเฮ็ด เมื่อนี่คอยงบประมาณคอยงบประมาณ โอ้ย เอาอยู่ไปทนไปซ้ำหอดมือ เบิ่งไปนี่ละ เบิ่งโลกนี่คือละครเอาเล่นลงไปเล่นละคร ก็กลับไปเด้สิยาก สนุกแต่ยังมีชีวิตบัดหมดชีวิตแล้วใจตัวนี้ไม่เป็นสนุกหยังอีก กรรมเขาจะบังคับ เขาเสียกผูก ข้อไปใส่บุบันลากลงหมอนรกติ บ่ย่านบ่ย่านแล้วบ่เคยเบิ่งเคยเห็นหมอนรก เอิ้นกันให้มาเสียหลายคนเริ่ม นั่งล้านอยู่หันขึ้นสูงไปแล้วตั้งไม่ก็มากก็หลายผลไปก็ มันจะเอาป้ายขึ้นเอาหยังขึ้นก้อนมันก็ใส่เพดานนั่นแค่นั้นตัว สมมุติไปทุกคนไปทุกคนทุกคน มันก็บ่โดนบ่นั่นของเฮ็ดง่ายเว้ยตั้งนั่งล้านขึ้นก็ซ้ำกันกับยืนอยู่ดิน แนวปูเนี่ยมันก็เต็มเมิด ตีก็ได้บ่ตีก็ได้มีเครื่องยิงเครื่องแง่เครื่องหยัง ขาดตะปูไปเฮ็ดตันละบัด ถามหากับพูนตะเว้นบาย โอ้ยกุมไปใส่กุมไปใส่ ทาผู้นั่นทาผู้นี้ทาผู้นั่นทาผู้นี้ พอไปมากคำมือคำเว้นเมิดมือเมิดเว้นบ่ได้หยังแจ๊กแนวคำมือเมิดเว้นไป โอ้ย อาปโลภาเวเนโมโต สัพพสันตาภวะเตโต สัพ เพ ละมะเต กันโต เน พุทโธ จตุวังภวะสัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต วันต รายโย สุขี เต กายุโก ภวะอภิวาทนาสี เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ติอายุวันโน สุขัง พ ลัง อรหังความการ มีถาดบ่ล่ะ มีโต๊ะตั้งถาดอาหารบ่ล่ะกระขาว
มีอยู่